เล่นในเกมอีกครั้งวันนี้อย่างนี้โอเคคุณรู้ ตอนแรกคือสร้าง episode แรกทำไปแล้วแต่ว่า ผมรู้ว่าเขาจบคลิปภายใน1 วิจาก48 นาที ภายใน1 วิหายไปหมดเลยคลิป ทำมาตั้งนานเกือบชั่วโมงแล้ว เอาไปข้างเลยครับ ตรงนี้แหละสร้างของเพิ่มอีก ไม่ก็เริ่มมีเยอะนะ นี่คือเกือบ1 ชั่วโมงแล้วครับได้ประมาณนี้แหละ โอเค ข้างล่างนี้ก็เป็น ของนะ ดูแล้ว โอ้อันนี้คืออะไรครับ เออ ใช่ อันนี้เราสมาชิกอีกคนก็คือ KK King Room ฮะทำไมมีแต่ KK จังเลย
C A C
มาทำงานสิ รออยู่ ที่รักขาลงมาสิขา
เฮ้ย
ไม่ใช่ มันยังสร้างเสร็จเลยเนี่ยโอ้ เราต้องมาทุบสปาวสเกตันเลย ไว้ทำเป็นฟาร์ม ไม่ทำเป็นฟาร์มไม่ดีหรอ เฮ้ย ไม่สเกตันอยู่บ้าน โอ้ยอย่าฆ่าเราอย่าฆ่าเราเราตายแล้วอย่าฆ่าเรา เกาะเต็มขนาดนั้นเราไม่สู้หรอก ไม่บอกเราก็ได้
มามั่งวังกังแกงแกกูกังกังมังกู
โอ้ได้
one two three
ไม่แบ่งเลยอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ Minecraft Joy
ตอนนี้เขาก็
2 CAC นะครับ
อันนี้แล้ว
ไม่ใช่ CAC
แล้วเขาจะเขา
King War เราที่ผม อย่าเพิ่งไปทำกูดิ อย่าเพิ่งไปทำอย่าเพิ่งไปทำ ทำไมคุณทำอะไรครับคุณทำอะไร พี่ทำอะไรพี่
อ๋อ ตกอีกเช่นเคย ไม่ตกหรอ เฮ้ย
อะไร
อุตส่าห์จะทำนี่แล้วนะกับดัก ทั้งที่ผมไม่ได้ผล อ้าวนี่แหละติดของจริง
เฮ้ยตีนี่
เอ้ยอย่าตีดิ
ตีนี่
มันทำอะไรไม่ได้ มันตีเองแหละ เอาเฮ้ยช่วยเราด้วยเราติดเกาะ ประตูอยู่ไหน ของเรานี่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 ของเรา
เฮ้ยมันขึ้นมา
<laughs> เจ๊ทำอะไรเลย นี่ของเรา นี่ของเรา
โอ้ยไอ้สัส
เออเรียบร้อยละ
มึง แกล้งกูทำไมอะเก๊ แกล้งทำไม
เผือก ใช่ปะ อ้าวอาหารเราล่ะเนื้อหมู
โอ้ยโทษทีโทษที
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ยังไง
ยังไง
ในกล่องขยะพอจะมีอยู่มั้ง
มี
มีไปดูดิ
ไหนวะนี่เหรอ
กล่องล่างสุด
เร็วจะเจาะตรงกอง
อืมแหม
เกาะ เรียไปเลย
เนี่ยในนี้ก็มี
เออนี่ก็มี
ที่เกาะมา
ไอ้นี่
ก็ขอดักครับ โอเคมาคุณบี้มาไฟกันหน่อย นายนี่ไฟไม่รอเราเลยอ่ะ
และอย่า เออช่วยเกาะไปก่อนนะเดี๋ยวจะหาของสมนาคุณให้
สมน้ำหน้าคุณ
เอ้ย ใครวะ
เราอยู่ข้างบนเราอยู่ที่เตียงรอที่ยักษ์เอ้ยไม่ใช่ละ ที่รักค่ะมาตรงนี้สิคะ
นอนก่อนมา
<laughs> นอนแล้ว
ที่นอน ที่นอนที่มันนอนตรงนี้เติ้ลนะ
กูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาก็ ตายเกิดนู่นอ่ะ
เติ้ลนะฮะเติ้ลต้องนอนที่แบบว่าหรูเลิศ
เลิศหรูบนหลังคาบ้านนะที่เหลือเฟือ
หรู
<laughs>
เติ้ลจะนอนแล้วนะ เติ้ล
เดี๋ยวไปหาขนแกะให้
มุมนี้เลย
สวัสดีเพื่อน
คืนนี้จะไม่นอนกันนะฮะ
วันนี้จะบู๊ล้างผลาญ
ล้างผลาญเลยอะ
ไม่เอาเหมือนครั้งที่แล้วนะ กดลบคลิปไป
ลบ ได้แล้วต้องพูดแบบนี้
เฮ้ย
ทำไมไม่ไปวะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ ไม่ถูก เอ้า
อะไร
กดผิดอะ อุตส่าห์
เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็เราต้องหยุดแค่นั้
โอ้ sorry sorry
น
อย่าลองเพลงในนี้
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
โดนลิขสิทธิ์
<laughs>
ไปคืนนี้จะไปหาของกันโดยไม่หยุดไม่พักไม่พ้นเลยนะคะ ตามนั้นเนาะ เราสามคนก็คือเด็กใต้
อัศวินในความฝัน
เด็กใต้นี่ฮะ
เด็กใต้
นี่มาก
เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็
โอ้อย่าร้องเดี๋ยวมึงโดนลิขสิทธิ์นะกู
แค่นั้น
ฟังเพลงหนู
Please
โอ้
ทำให้
นอนนอนแล้วนอน
ฉั
ฮะ
น
นอนนอน นอน
เดี๋ยว
ไม่เข้าใจกับ
ช่วยกันด้วยนอน
เฮ้ยทำเพื่อนเราเหรอทำเลย
สิ่งที่ ฝัน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
นอนเราจะตายแล้ว
ทำเพื่อนเราเหรออุ้ยมาจากไหน เยอะแยะ
เคยวิ่งตามความฝันแต่บาง
ลุมเพื่อนเราเหรอ ลุมเพื่อนเราได้เฉพาะใน ROV เท่านั้นนะ
ทำให้
เฮ้ยนาย
ฉัน
ลุมเพื่อนเราเหรอ
ไม่เข้าใจกับสิ่ง
โอเค
ขอบใจนะ
มี กระดูกเยอะพอที่จะไปทำฟาร์มข้าว
เออดีมาก เออว่ะคิดซะบ้างเลย
แต่น้องเปอร์เราไม่เกี่ยวนะ น้องเปอร์พีทอย่ามายุ่งกับเรา เราไม่ชอบนาย
นี่บอกเลยครับวันนี้จะไม่นอน
เราชอบนายแต่เราไม่อยากใกล้นาย
เริ่มตีเราหน่อยดิ
นะ
ตีกูหน่อย
ตีทำไม
อุ้ยเดินเชียง
ตีแค่นี้พอ
อะไรนี้
อย่าตีเยอะเอออาหารอยู่ในนี้
เออ
มาเอาดิ
วางมาแล้วหนึ่งชิ้น
ได้หมดเลย
เอาไปเลยเพราะอันนี้
ได้เตาเผาได้เตาเผา
เดี๋ยวไปลงเหมืองกันนะ
ได้เตาเผาฟังไทยถูกไหมหาขึ้นมาเนี่ย
เออกูรู้แป๊บหนึ่ง
ทำทอดกันเองนะฮะ
เรามีทอดแล้ว
เอ้ยเอาทอดเราไปดีกว่า
เปล่าเราแค่จิกเอง
โอ้โห ตัวละหายทิ้งเลย นี่ผมมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับ อะไรบางอย่างนะฮะจะมาเล่า
มันก็คือ
คือวันนั้นนะฮะ
ผมเห็น creeper แล้วระเบิดตามหน้าตาหน้าผมนะครับปึ้ง
วันนั้นนะไม่ใช่วัน นั้นไม่ใช่วันนี้นะฮะ
เสร็จ
เออครับรู้แล้ว
โอ้ยแล้วมาตีกูเพื่อ
หลบครับ บอกให้หลีกครับบอกให้หลีกหลบ ดีนะ
เคยวิ่งตามความฝัน
กูบอกอย่าร้องเพลง
อ้าวก็มึงบอกว่าอย่าร้องเพลงในบ้านก็กูมาร้องเพลงนอกบ้านไง
อย่าร้องเพลงในคลิป
เออเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์สบายใจเลย
โดนถามคนแหละ
ไม่เป็นไรไม่ร้องก็ไม่โดนหรอก
เพราะยายหยอ
ไอ้ซ่า
นอนมาทางนี้มาเราเจอของดีทางนี้
เอา
แต่เราเจอหินเยอะแยะเลย
ไปนอน กูเจอของดี
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน แน่นอนอยู่แล้ว
เดินทุกคนเอา ใจส่วน สี่คิดว่านะ อุ้ยเจอเหล็กของเรา ต้องใส่มั่ว
เราเป่ามั่ว น้ำมาจากไหน
เอาน้ำออกไป ไม่ขุดเหล็ก
ไหนอยู่ไหนกันเนาะ
ฟาร์มเหล็กไอ้เติ้ง
อยู่เมืองอยู่เมืองตามชื่อมาเลย
เราจะฟาร์มเหล็กให้เติ้งนะฮะ ให้เติ้งไปแบบว่าพบพับภูมิที่ดีนะฮะอย่ามามั่วกับเราเราไม่ใช่
มันคนละเรื่องละ
ก็ยังไม่ตายเลย ไอ้อะไรนิ้มตีเราทำไม
เราเป่าตีเอาเฮ้ยตก
เออลงไปอยู่ในนั้นเลย
เราไม่อยากตาย
นอน
ไหนอยู่ไหนกันวะ
อะไร
เอาหินนี้ไปตกแต่งบ้านไหม หินสปาวนี่
เห็นยัง
ได้เยยได้เยย
อยู่ตรงไหนกันวะ
เดี๋ยวเราไปพาน นู่นก่อน
พาเติ้งก่อนนะ
เอ้า
ในเติ้งนะฮะ
มันไม่อัดคลิปแล้วนี่หว่าไอ้สัสโอ้อะไร
พอเขาเปิดปัญหาไม่อัดคลิปแล้วเย้ไม่ใช่ครับ ดีใจทำไม
กว่าจะเห็น
เอา อุตส่าห์ไปหาถึงที่เรา
โอ้ย อีหยังเนี่ย
ตั้งไหน
อย่างที่เห็นนั่นแหละมันคือสปาว
พอ ขุดเนาะ อย่าพูดมาก
ขุดให้หมดเลย เพราะว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
เติ้งคนเดียวนะครับที่ไม่มีอะไรเลยในตัว
เพราะเขาเพิ่งเข้ามาตอนนี้
เอออย่าบังดิชุบเล่น
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไปเดี๋ยวขุดให้อ่ะขึ้นไปเลย
คลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือความผิดพลาดของการ หุ้ยเจออะไรเนี่ยความผิดพลาดของการทำคลิป
ในสปาทำไมมันมีเหล็กเยอะจัง
ก็คือเกี่ยวอันนี้แหละ
จริงๆสปานี้เราไม่ได้เซตขึ้นมาเองนะฮะ คือมันมีอยู่แล้ว ไม่เชื่อไปดูคลิปผมได้นะฮะ
คลิปที่ไหนเราลบไปแล้ว
เอาเหรอโน่นนะ หินสปาอยู่ด้านล่าง โน่นด้านล่างนี่นน นน
เดี๋ยว
หินสปาเร็วเราไปแล้วนะ เติ้งไปไหน งั้นเดี๋ยวเราไปที่หลังข้างหลังนะนนท์นะไปเจอกัน
ไปไหนหรอ
ชุบ
เฮ้ยในนี้มืดมากเลยอะ
โอ้ยยุงกัด
เอานายไปไหน
ทางนี้มีทางเล็กๆ
อุดน้ำตรงนี้ดีป่า
นนตามมา ตามมาเหมือนหมาเลย มันมีทางอยู่ทาง
นี่เนี่ย
นี่ไงทางนี้หรือเปล่าไม่ใช่
ขุดชาโคแป๊บ
ฮะ
ขุดชาโค
ตามเรามานนท์นี่ไง
ขุดโคนั่นเอง
นนท์ตามมา ตามมา
แป๊บนึง เราไม่ใช่หมา
ก็ช่างมันทำไม เฮ้ยมันกัดด้วย
เราเป็นคนคนหนึ่งที่น่ายักษ์เอ้ยไม่ใช่ละ มันมีทางแยกเราต้องเปลี่ยนชื่อไป แล้วกระโดดลงลาวาตาย
นะ ใจเย็นๆนะ ตอนนี้คือเราต้องฟาร์มเห็ดมาให้เติ้งนะฮะ
เฮ้ยนายหายไปไหน
ให้เติ้งผู้เดียว เติ้งไม่เหลียวมองใคร เติ้งเยี่ยวเหนียวนะ ไม่ใช่ มาเร็วมาเร็วนน ดูทางที่ดี
นายจำทางออกได้เปล่าเราจำได้
เออเราจำได้ไปไหนแล้ววะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
เพราะเขาไม่เกี่ยว
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ย <laughs> อุตส่าห์จะจิกซะหน่อย
ไปบ๊ายบายเฮ้ยนนท์เดี๋ยวดูข้างหลังมันมีหินอยู่
เราสังหรณ์ใจแปลกๆขวาเย้ยว
เราจะแกล้งนาย
บอก เฮ้ยเจอสปาวอีกแล้ว
ไหนอะ
มาดูสิที่เดิม
โกหกอะ
อ๋อไม่ได้ผลทั้งนั้นไปละ
นนท์ใครอยู่ด้านหลังอะ
นายไง
เฮ้ยทางนี้ไม่มาเลยนนท์
เราไปอีกทางหนึ่งดีกว่า อีกทางหนึ่งก็มีนะ
เราไปหมดแล้วครับเราเหนียวไง
งั้นเรากลับ <laughs> ง่ายครับ เฮ้ยนายอยากดีเราสิ เราเด็กดีจะตาย เอาเจอทางตัน เราเปล่าพูดมากนะเราแค่ ไม่ได้หยุดพูดที
พี่ครับ
จ้า
มีเด็กถามมาว่า
ว่า
เคยขี้บ้างไหม
เฮ้อเป็นคำถามที่แบบ
ตรงใจกูมาก
ใครบ้างครับไม่เคย
ทำไมพี่พูดมากอย่างนี้คิดว่าพี่ไม่ขี้เลย จริงๆนนท์เขาไม่ขี้นะครับเขาอ้วกแทนขี้นะฮะ ตามนั้นเลย
ผม ไม่เคยทำอย่างนั้นหรอกครับ
เนื้อ โอ้ผีขึ้นเลย คลิปกี่นาทีแล้วนนท์
ตอนนี้คลิปของผม15 นาทีนะฮะ เฮ้ย
เจ้าหัวมัน
มันเรือใครเรือผีใช่ไหม
เลือกกูเลือกกูเลือกกู
เหลือกุดเหลือกุด
เลือกกูเลือกกู
เหลือกุดเหลือกุด
เราจะพาไปหา creeper กัน
เติ้งฮะ มีไหม
เลือกกู
เติ้ง มีที่นอนยังเติ้ง
ไม่มีที
ก็ครับ